สวัสดีครับสายล่าครับผม วันนี้เอาบักด่างขึ้นครับ มาอีดีครับผม เห็นบ่นะ เอาบักด่างขึ้นครับ มาอีดีครับมาอีดี เอาขึ้นแต่เช้ามาอีดีครับผม แล้วก็สั่นนี่ มาอีดีครับผม เดี๋ยวผมไปเทธุระแป๊บนึงครับผม นี่ครับ ด่างด่าง ขันดีแน่อยู่ครับ ครับผม ผมไปเฮ็ดเวียกคราวเดียวนั้นก็ว่ามาอีกเดียวนั้นว้าย จะแม่นไปตัด ขอนนำเถอะเนาะ ก็เว้ามัดไล่หนีครับผม โอ้ยตายตายนกผมกำลังสิฮ้องสิขัน ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อขอบคุณครับ